สวัสดี วันนี้ก็จะได้อธิบายธรรมะเช่นเคย แต่ว่า มีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่าน้ำผึ้งหยดเดียว มันก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคน คนเรานั้น เราจะต้องอยู่ด้วยกันในโลกนี้ เรียกว่าเป็นหมู่เป็นคณะ เมื่อเป็นหมู่เป็นคณะก็จำเป็น จะต้องมีการกระทบกระทั่งกัน หรือว่าจะมีการรวมตัวกันทำความดี หรือว่ามีการกระทบกระทั่งกัน สิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น จึงมีคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าแนะนำว่า ให้เกิดความสามัคคี ความสามัคคีนั้นให้เกิดสุข ตรงกันข้ามถ้าขาดความสามัคคีไปแล้วก็เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดความแตกแยกทำให้เกิดความ ร้าวราน บางทีสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งนิดเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โต ดังที่ มีชาดกแสดงว่ามีนกฝูงหนึ่ง นกฝูงนั้น ก็มีความสามัคคีกันดี เมื่อนายพรานเอาตาข่ายมาดัก นกนั่นก็ไปติดตาข่าย แล้วตัวหัวหน้าก็ร้องกรีดทุกคนก็พร้อมกัน ก็บินขึ้นพร้อมกันก็เอาตาข่าย บินหนีไปจนกระทั่งไปครอบ ต้นไม้ไผ่นกก็บินออกจากตาข่ายไม่มีใครเสียชีวิตสักตัวเดียว อยู่มาวันหนึ่ง นกตัวหนึ่ง ไปนั่งหากิน อยู่ที่ชายป่าก็ฝูงเดียวกันนั่นแหละชายป่าแล้วก็นกอีกตัวหนึ่งบินมาจากไหนไม่ทราบอยากจะ มาหาหมู่หาพวก บินพลาดไปยังไงไม่ทราบไปเหยียบเอาหัวนกอีกตัวหนึ่ง ไอ้นกตัวนั้นก็ว่ามึงมาเหยียบหัวกูทำไม เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งใจทำไมมันถึงถูกหัวได้ แกมันตั้งใจไม่ได้ตั้งใจขอเข้ามาโทษก็ไม่ว่าอะไร แต่นกตัวนั้นก็ขอเข้ามาโทษแต่ว่านกตัวที่แรกถือทิฏฐิไม่ยอม ก็เลยแยกพวก เมื่อแยกพวกแล้ว มีนกจำนวนหนึ่งที่เขามีสติปัญญาเขาเชื่อหัวหน้า เขาก็ไม่อยู่กับนกสองตัวนั่นพากันหนีออกไป แล้วนกสองตัวนั้นก็มีพวกคนละมากๆอีกพวกหนึ่งก็มาก อีกพวกหนึ่งก็มาก มันจะเป็นนกสีอะไรก็ไม่ทราบสีเทาบ้าง ก็เป็นพวกหนึ่งแล้วก็นกสีเหลืองหรือสีอะไรก็ไม่ทราบ ก็เป็นอีกพวกหนึ่ง ก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่ ทะเลาะกันยกใหญ่ ก็พอดีนายพรานมาอีกตามเคย เมื่อนายพรานมาอีกนายพรานก็เอาตาข่ายมาดัก เมื่อนายพรานเอาตาข่ายมาดัก นกมันก็ ถ้าหากว่าสามัคคีกันเหมือนเดิมก็บินเอาตาข่ายไปได้ ก็มึง อยากมาเหยียบหัวกูนี่ว่า กูก็ไม่อภัยอีกตัวหนึ่งก็บอกว่ากูไม่ได้เจตนา ก็เลยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาพอดีนายพรานจับเอาไปแกงเกลี้ยงเลย มันเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าตายหมู่ ไม่ใช่อะไร เพราะว่าสังคมในโลกนี้มันจะต้องมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ธรรมะเป็นเครื่องอยู่ก็คือพลังจิต ถ้ามีพลังจิตแล้วมันก็มีเหตุผล แล้วก็มีการรับผิดชอบแล้วก็มีเมตตาสามอย่าง พลังจิตเกิดขึ้นมาได้จากอะไรเกิดมาจากสมาธิ สมาธิเกิดมาได้จากอะไรจะเกิดจากคำบริกรรม คำบริกรรมว่ายังไงพุทโธพุทโธ เมื่อพุทโธแล้ว จิตมันก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตและพลังจิตก็แทรกซึมเก็บไว้ที่จิต เมื่อเป็นเช่นนั้น แม้ว่าจะมีเรื่องมีเหตุมีการอะไรต่างๆ ต่างก็จะต้องมีเหตุผลเพราะว่ามีพลังจิต พลังจิตจะ เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นพอสมควรแล้ว ทำสามประการจะเกิดขึ้นกับตัวของบุคคลผู้นั้นโดยอัตโนมัติก็คือ 1. การรับผิดชอบสูง 2. การมีเหตุผล 3. ความมีเมตตาอภัย สามอย่างนี้จะเกิดขึ้นจากพลังจิต เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไม่มีความหมาย น้ำผึ้งหยดเดียวนั่นน่ะมันมีความหมาย มันสามารถที่แตกกระจายออกไปฆ่ากันตีกันเรียกว่าทะเลาะกัน ก็ตายแบบเรียกว่า เขาเรียกว่าตายแบบเขียด หรือเรียกว่าไอ้ฝูงนกนั่นน่ะ มันแตกสามัคคีกันก็ต้องเข้าหม้อแกงมันก็ตายเกลี้ยง ไม่มีอะไรเหลือ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุข โลกอยู่เย็นเป็นสุข ก็จงพากันทำสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิให้มันเกิดพลังจิต นี่ พระพุทธเจ้า ได้มีเมตตากรุณาพวกเราแนะนำเอาไว้ แต่ว่าพวกเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อกัน ไปเชื่อแต่ว่าน้ำผึ้งหยดเดียวมันก็เลย ต้องมีความเดือดร้อนทุกข์ ทรมานสารพัดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสุขทั้งหลาย ความสบายทั้งหลาย ความเอิบอิ่มทั้งหลาย ความที่มีอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นมาจากพลังจิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่า อาทิจิตเตจะอาโยโกเอตังพุทธานุสาสนัง ท่านทั้งหลายจงพากันจำข้อนี้ไว้เถิดสวัสดี
สาธุ